บทที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด เส้นทางมนุษย์คือสิ่งใด เมื่อคนอื่นๆได้ยินเช่นนี้พวกเขาพลันตื่นตระหนก วันนี้มันคือวันอะไรกัน เรื่องเหลือเชื่อมากมายปรากฏขึ้นอย่างต่อเนื่อง ไม่เพียงจางฝานดาบคลั่งจะปรากฏตัวเพื่อรับศิษย์สายตรง แม้แต่ติงห้าวอผู้เสพติดดาบและกระบี่ก็ยังปรากฏตัวออกมารับศิษย์สายตรงเช่นกัน นี่เป็นปรากฏการณ์ครั้งใหญ่เหล่าผู้ฝึกยุทธรุ่นเยาว์ที่เหลือต่างรู้สึกเสียใจยิ่งนักที่ไม่ยอมลุกขึ้นยืนอย่างกล้าหาญเช่นเดียวกับหลี่อเวียนอ และมู่เทียนหากทำเช่นนั้น พวกเขาจะมีโอกาสได้เป็นศิษย์สายตรงของติงห้าวอบ้างหรือไม่ น่าเสียดายที่เวลาไม่อาจหมุนย้อนกลับ หลี่อเวียนอและมู่เทียนมองหน้ากัน ทั้งสองไม่อาจปกปิดความปิติยินดีไว้ได้ พวกเขาไม่คิดอิจฉาโจฝานอีกต่อไป ด้วยพวกตนได้กลายเป็นศิษย์สายตรงของติงห้าวอ ผู้เสพติดดาบและกระบี่ซึ่งนี่คือโอกาสที่หาได้ยากในรอบหมื่นปี ทั้งสองแทบจะรอให้ถึงวันพรุ่งนี้ไม่ไหว ความจริงแล้ว ติงห้าวอตั้งใจจะเดินสำรวจรอบๆเพื่อตรวจสอบเหล่าศิษย์ที่มาใหม่กับจางฝาน ฟางเทียนอี้และจงต้าจอวินเท่านั้น พวกเขาจดจำได้ดีถึงเมื่อครั้งที่พยายามอย่างหนักเพื่อผ่านการทดสอบของสำนักพินิจกระบี่ ซึ่งไม่ได้ต่างอะไรจากผู้ฝึกยุทธรุ่นเยาว์เหล่านี้เลย น่าเสียดายที่เหล่าผู้ฝึกยุทธรุ่นเยาว์มักจะเปลี่ยนไปในทุกปี และคนที่รับเข้ามาก็ล้วนแตกต่างกันไป ตอนนี้ความคิดของเขาแตกต่างไปจากเดิม แม้ว่าจะอายุเพียง ยี่สิบ ปี แต่เมื่อหันมองดูเหล่าผู้ฝึกยุทธรุ่นเยาว์นี้อีกครั้ง ติงห้าวอก็รู้สึกราวกับตนเองแก่ชราเสียแล้ว เป็นเวลาสามวันแล้วที่เขากลับสู่สำนัก ติงห้าวอไม่เร่งรีบฝึกฝนเขาพาภรรยาและติงเทียนซวงไปสนุกสนานฉันครอบครัว สิ่งสำคัญคือต้องเตรียมรับศิษย์ใหม่จำนวนมาก และเสี่ยมสอนทักษะการฝึกฝนให้เหล่าศิษย์สายตรง ศิษย์สองร้อยคนเหล่านี้จะกลายเป็นรากฐานสำคัญของสำนักพินิจกระบี่ แม้กระทั่งเผ่าพันธุ์มนุษย์ในดินแดนทางเหนือทั้งหมดด้วย ติงห้าวอคิดทุ่มความพยายามทั้งหมดเพื่อบ่มเพาะพวกเขา ไม่ว่าจะเป็นทักษะการต่อสู้หรือพลังปราณ พวกเขาจะไม่แข็งแกร่งแต่ในสำนัก แต่พวกเขาจะต้องไม่ด้อยไปกว่าใครในโลกความเป็นจริง จากนั้นจึงรวมพลังกับศิษย์แห่งตำหนักเหมันสวรรค์ หัวใจของติงห้าวอเปี่ยมด้วยความมุ่งมา่ปรารถนา เขาหวังว่าทั้งสองร้อยคนนี้จะสามารถปกป้องเผ่ามนุษย์ได้ สองสามวันผ่านมาเด็กหนุ่มลอบสังเกตอัจฉริยะผู้ฝึกยุทธรุ่นเยาว์หลายคนก่อนหน้านี้สำนักพินิจกระบี่ โดยตรวจสอบทุกสิ่งอย่างลับๆเหล่าอัจฉริยะที่พอจะมีชื่อเสียงถูกคัดเลือกให้ปรากฏรายชื่อเข้าเป็นศิษย์ของสำนักแล้ว พวกเขาเหล่านั้นล้วนตกเป็นเป้าหมายของติงห้าวอ สำหรับหลี่อเวียนอและมู่เทียนนั้นไม่ได้อยู่ในรายชื่อ แต่จากผลการทดสอบต่างๆแล้ว คุณสมบัติของทั้งสองก็ตรงตามที่ติงห้าวอคาดหวัง โดยเฉพาะหลี่อเวียนอติงห้าวอรู้สึกประหลาดใจเล็กน้อยเมื่อได้พบกับเด็กหนุ่มผู้นี้เป็นครั้งแรก มันทำให้เขานึกถึงใครบางคน หลี่มู่อเวียนอ แม้หลี่อเวียนอและหลี่มู่อเวียนอจะมีนามต่างกันเพียงพยางค์เดียว แต่นิสัยของพวกเขากลับทับซ้อนดั่งภาพเหมือน ติงห้าวอคล้ายจะมองเห็นอดีตผู้นำพันธมิตรทั้งเจ็ดอยู่ในร่างของเด็กผู้นี้ ราวกับว่าชายคนนั้นกลับมาเกิดใหม่อีกครั้งในร่างของหลี่อเวียนอ เช่นนั้นติงห้าวอจึงคิดที่จะเพิ่มหลี่อเวียนอลงในรายชื่อของศิษย์สายตรง ส่วนอีกด้านหนึ่ง จางฝานได้ศิษย์สายตรงตามต้องการ ติงห้าวอเองก็รู้สึกมีความสุขไปกับเขาเช่นกัน จางฝานในปัจจุบันคือชายที่ฝึกฝนร่างกายเป็นพิเศษ ถือได้ว่าเป็นบุรุษที่แข็งแกร่งที่สุดในดินแดนทางเหนือ แน่นอนว่าเขามีคุณสมบัติที่จะรับศิษย์สายตรง โดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลานี้ เขาพัฒนาสิบกายจักรพรรดิให้เป็นขั้นการฝึกฝนใหม่ขึ้นมา จึงควรที่จะแพร่ทักษะเหล่านี้ออกไปให้เกิดกิ่งก้านสาขาตามทางของมัน แม้ว่าโจฝานจะอับจนสภาพกายาแต่จิตใจแข็งแกร่งยอดเยี่ยมยิ่งกว่าใคร เหมาะสมที่จะเป็นศิษย์สายตรงของจางฝาน ความจริงที่ว่าจางฝานยอมรับศิษย์สายตรงยังทำให้ฟางเทียนอี้ จงต้าจอวินเหรินเซียวเหยาหวังเจยอเฟิงและคนอื่นๆเริ่มเปลี่ยนความคิดของตนเองพวกเขาจึงเริ่มคัดเลือกเด็กที่มีพรสวรรค์เปี่ยมคุณสมบัติเพียงพอมาเป็นศิษย์สืบทอดของพวกเขาบ้าง ติงห้าวอได้ยินเช่นนั้นก็แอบยินดีอยู่ในใจ นับว่าเป็นเรื่องราวดีของสำนักพินิจกระบี่ โดยเฉพาะฟางเทียนอี้ที่มาจากแดนมงคลแห่งเทพเจ้า เขาย่อมแตกต่างจากสำนักพินิจกระบี่ หากเด็กคนใดสามารถเป็นศิษย์สายตรงของเขาผู้นี้ได้ ชื่อเสียงสำนักก็จะขจรกระจายไปทั่วทุกสารทิศอย่างแน่นอน ยอดเขากระบี่เร้นลับติงห้าวอนั่งไขว่ห้างอยู่ใต้ต้นท้อตามลำพัง นี่คือต้นท้อวิเศษเมื่อใดก็ตามที่กลีบดอกสีชมพูร่วงหล่น มันจะบานออกใหม่เสมอกลีบที่เหี่ยวเฉาร่วงโรยกลีบใหม่งดงามจะเข้าแทนที่ราวกับว่าพวกมันไม่เคยหลับไหล เขานั่งไขว่ห้างอยู่ใต้ต้นท้อปล่อยจิตใจไปกับสายลมโชยอ่อน ยอดเขากระบี่เร้นลับสูงตระหง่านโดดเดี่ยวเป็นเทือกเขาลอยน้ำ นอกจากนี้ยังเป็นหนึ่งในสถานที่สำคัญ สามารถตรวจสอบสิ่งต่างๆภายในสำนักได้หมดสิ้นได้บนยอดเขากระบี่เร้นลับนี้ ยามนั่งอยู่ที่ใต้ต้นท้อจะสามารถมองเห็นสำนักพินิจกระบี่ทั้งหมดได้ชัดเจน สายตาของติงห้าวอกวาดไปทั่วมองดูประตูตรงเทือกเขาที่กำลังมีชีวิตชีวา อารยธรรมจิตวิญญาณแข็งแกร่งของมนุษย์ปกคลุมไปทั่วประตูเทือกเขา มันคือสัญลักษณ์ของความเจริญรุ่งเรืองของมนุษย์ เวลานี้สำนักพินิจกระบี่อยู่ในช่วงเวลาที่รุ่งโรจน์และยังมั่นคงยิ่ง หากว่าปีศาจประจำสำนักพินิจกระบี่ ชิงชาน ได้รับชมภาพเดียวกันนี้ท่านจะต้องยิ้มอย่างแน่นอน พวกเราทั้งหมดที่รอดจากความตายเพราะการคุ้มครองของท่าน ในที่สุดก็ไม่ได้ทำให้ต้องผิดหวัง ติงห้าวอลอบถอนหายใจเบา เปลือกตาเขาหลับพริ้มลงและเริ่มเข้าสู่การฝึกฝนแบบปิด การฝึกฝนแบบปิดนี้ยังคงสามารถรับรู้เรื่องราวโดยรอบได้ และสิ้นสุดได้ดั่งใจหวังเส้นสายสีทองและสีเงินปรากฏขึ้นในร่างกาย มันแหวกว่ายวนไปรอบๆก่อนจะเปลี่ยนเป็นปลายหยินหยางทั้งสีทองและสีเงิน พวกมันปกคลุมกายาของติงห้าวอไว้โดยสมบูรณ์ ผลประโยชน์ยิ่งใหญ่ที่สุดของติงห้าวอจากการเดินทางสู่เส้นทางผีหิวโหย คือการตระหนักถึงความลึกล้ำของสังสารวัฏแห่งหยินหยาง หลังจากได้รับแรงบันดาลใจจากบ่อน้ำหยินหยางแล้ว เขาจึงตระหนักได้ถึงสัจธรรมที่แท้ขององค์การฝึกฝน เมื่อดูดกลืนพลังแห่งสังสารวัฏภายในเส้นทางผีหิวโหย เขาเปลี่ยนพลังทั้งสองของเส้นลมปราณทั้งสิบสองและเส้นเลือดทั้งหกในร่างกายพวกมันแปรเปลี่ยนเป็นรูปแบบของปลายหยินหยาง จนสามารถกระตุ้นพลังแข็งแกร่งออกมา ด้วยไพ่ตายนี้เอง เขาจึงสามารถเอาชนะเนตรเจ็ดดาราลิขิตของติงถง และฉกฉวยมาเป็นของตนเองได้ ติงห้าวอรู้สึกว่าตนคงจะได้รับประสบการณ์เข้าสู่สังสารวัฏแห่งการกลับชาติมาเกิดและความตายในช่วงเวลานั้น ตัวตนของเขาในวันนี้ คือตัวตนหลังจากการกลับชาติมาเกิด เพราะการต่อสู้ครั้งนั้นทำให้พลังเหนือธรรมชาติปัจจุบันของติงห้าวอบรรลุรูปแบบสมบูรณ์ที่ยิ่งใหญ่ของขั้นเทพยุทธ์หกจุดลมปราณ การวิวัฒน์อย่างผิดธรรมชาตินี้มาจากกับพลังแห่งสังสารวัฏภายในเส้นทางผีหิวโหย ทั้งหมดล้วนเกี่ยวข้องกับกระบี่สนิม แล้วยังข้องเกี่ยวกับปลายหยินหยางอีกด้วย ดาบศักดิ์สิทธิ์ติงถองอ ทั้งหมดล้วนมีผลเกื้อหนุนกันแม้ว่ามองอย่างไรมันก็เป็นเพียงความบังเอิญที่ติงห้าวอเพิ่มความแข็งแกร่งได้มากมายเช่นนี้ก็ตาม แต่นี่คือประวัติศาสตร์ที่น่าเหลือเชื่อของเหล่าเทพยุทธ์ แต่เพราะความบ้าคลั่งเหล่านั้นทำให้ติงห้าวอไม่สามารถดูดซับพลังในร่างกายได้เต็มที่ และเขาไม่เข้าใจพลังแข็งแกร่งของขั้นเทพยุทธ์หกจุดลมปราณ อย่างน้อยแล้วในเรื่องของความตระหนักรู้และประยุกต์ใช้วิถีสวรรค์แล้ว ยังมีช่องว่างความแข็งแกร่งระหว่างเขากับผู้อาวุโสที่มากประสบการณ์อยู่ วันนี้ติงห้าวอจึงจัดการสิ่งที่ควรทำมากที่สุด คือการทำความเข้าใจกฎแห่งฟ้าดิน และการใช้พลังแห่งกฎเกณฑ์เพื่อสร้างคุณประโยชน์สูงสุดแก่ตัวเอง จุดตันเถียนคือฐานพลังปราณที่ลึกซึ้ง ทั้งหมดคือขั้นเทพยุทธ์หกจุดลมปราณที่แข็งแกร่งกว่าขั้นเทพยุทธ์นี้ทั่วไป นี่เป็นกฎแห่งฟ้าดินซึ่งสามารถสร้างขึ้นใหม่เช่นเดียวกับที่เทพสงครามเหมันสวรรค์แห่งแดนเหนือเคยกระทำ เช่นมรรคาผลึกหิมะของเทพสงครามเหมันสวรรค์ วิถีแห่งมุทิตาแห่งเทพอรหันต์ แต่เห็นได้ว่าตอนนี้ติงห้าวอไม่อาจกระทำเช่นนั้นได้ เป็นเพราะเขาขาดความเข้าใจในการประยุกต์ใช้กฎแห่งฟ้าดิน เรื่องนี้คือข้อบกพร่องที่เขาจำเป็นต้องชดเชยโดยเร็วที่สุด มิฉะนั้นต่อให้มีฐานการฝึกฝนขั้นเทพยุทธ์หกจุดลมปราณ แต่หากไม่อาจเข้าใจกฎการใช้พลัง ตัวเขาก็ไม่อาจถูกมองว่าเป็นเทพยุทธ์ระดับสูงที่แท้จริงได้ ติงห้าวอนั่งยืดตัวตรงอยู่ใต้ต้นท้อ วิชาเนตรที่สามและเนตรเจ็ดดาราลิขิตถูกเปิดใช้งานพร้อมกัน รูม่านตาทั้งสามเจาะผ่านชั้นสวรรค์และปฐพีราวกับดาบศักดิ์สิทธิ์สามเล่ม ทะลวงความว่างเปล่าและหยั่งรู้ถึงความลึกลับของกฎแห่งฟ้าดิน จิตวิญญาณของเขาเข้าสู่สภาวะตื่นรู้ บัดนี้สิ่งที่ติงห้าวอเห็นไม่ใช่ทิวทัศน์ของธรรมชาติ ทั้งแม่น้ำภูเขาลำธารใดแต่มันคือสิ่งสำคัญผ่านปรากฏการณ์ของกฎแห่งฟ้าดินที่ไม่อาจมองเห็นด้วยตาเปล่า วิถีสวรรค์อันอิสระที่ไร้ซึ่งการควบคุมล่องลอยอยู่ในอากาศ สติของติงห้าวอล่องลอยออกไป เขาเข้าสู่สภาวะหลับไหลและจมดิ่งในความลึกล้ำยากอธิบาย ด้วยการสนับสนุนของเนตรเจ็ดดาราลิขิต เขาฝึกฝนอย่างรวดเร็วจนน่าประหลาดใจ ไม่แปลกใจเลยที่ความแข็งแกร่งของติงถงเมื่อก่อนน่าจะยิ่งใหญ่มาก แม้ติงห้าวอยังไม่อาจตระหนักรู้ถึงแก่นแท้พลังทั้งหมด แต่ก็สามารถมองเห็นสัจธรรมต่างๆได้ชัดเจนขึ้นพลังแห่งกฎมากมายทั้งหมดล้วนอยู่ในสายตาของเขาหมดสิ้นแล้ว เด็กหนุ่มล่องลอยไปราวกับคนเสียสติ การฝึกฝนแบบปิดนี้กินเวลาทั้งคืน ก่อนรุ่งสางในวันถัดมา เขาก็ตื่นขึ้นจากการฝึกฝน เมื่อลืมตามองดูโลกใบนี้อีกครั้ง ราวกับว่าทุกสิ่งแตกต่างไปจากเดิม ติงห้าวอหมุนดาบสีทองในมือซ้ายก่อนจะหมุนกระบี่สีเงินในมือขวา ทั้งหมดส่องแสงเรืองรองออกมาทว่ามีเพียงติงห้าวอเท่านั้นที่มองเห็นสองสิ่งนี้ ขณะที่ผู้อื่นไม่อาจรับรู้ได้ นี่คือความเข้าใจเบื้องต้นเกี่ยวกับพลังแห่งกฎ หนึ่งกระบี่หนึ่งโลกา หนึ่งดาบหนึ่งฟ้าดิน หากเขาต้องการเปิดสายตาให้กว้างขึ้นเช่นเดียวกับเทพสงครามเหมันสวรรค์และเทพสงครามคนอื่นๆติงห้าวอจำเป็นต้องเข้าใจกฎแห่งฟ้าดินให้มากกว่านี้ เมื่อดาบสีทองและกระบี่เงินอยู่ในพื้นที่อื่น มันจะกลายเป็นวิถีภายในโลกใบที่สมบูรณ์แบบ นั่นสินะข้าเข้าใจแล้ว รอยยิ้มปรากฏขึ้นบนใบหน้าของติงห้าวอ ร่างกายรุ่มร้อนด้วยความอยากรู้อยากเห็น เขาจัดการเก็บดาบและกระบี่ก่อนจะปิดการใช้งานเนตรเจ็ดดาราลิขิต การฝึกฝนของเขาแทบจะราบรื่นไร้ซึ่งสภาวะตีบตันใดๆจึงไม่มีอุปสรรคใดที่ขัดขวางความเข้าใจเหล่านี้ได้ ความหมายลึกซึ้งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ผู้อื่นไม่อาจเข้าถึง แต่ในสายตาของเด็กหนุ่มแล้วเขาสามารถเข้าใจทั้งหมดได้เพียงอึดใจเดียว มันเรียบง่ายราวกับการกินและดื่มของมนุษย์ทั่วไป หนทางของข้าสมบูรณ์แบบแล้ว ติงห้าวอกล่าวพึมพำอย่างมั่นใจ หากเป็นไปตามนี้โดยไม่มีอุบัติการณ์ใดเกิดขึ้น คงใกล้ถึงเวลาที่จะก้าวเข้าสู่ขั้นอมตยุทธได้ ทั้งหมดขึ้นอยู่กับเวลาเท่านั้น เด็กหนุ่มผ่อนลมหายใจเข้าออกหยุดพักเรื่องราวการฝึกฝนไว้ก่อนชั่วคราว ติงห้าวอจดจำสิ่งหนึ่งที่ติงหงเล่ยอกล่าวกับเขาก่อนที่จะดับสิ้นไปได้ บิดามารดาของเจ้ากำลังรอเจ้าอยู่ในเส้นทางมนุษย์ เส้นทางมนุษย์ควรจะเป็นหนึ่งในหกเส้นทางแห่งสังสารวัฏ แต่ไม่มีใครที่กล่าวได้ชัดเจนนักว่าอยู่ที่ใด หรือเป็นอย่างไร เส้นทางมนุษย์เป็นหนึ่งในสามเส้นทางที่ดี ตามตำราโบราณลึกลับบางเล่มในดินแดนรกร้าง เทพยุทธภายในแดนมงคลแห่งเทพเจ้านั้นทรงพลังยิ่ง มีกฎที่ชัดเจนและพลังปราณมากมายอีกทั้งยังเป็นเส้นทางสวรรค์ท่ามกลางหกเส้นทางแห่งสังสารวัฏและจิตสำนึกของติงห้าวอที่เกี่ยวกับเส้นทางอสูรก็อยู่ที่นั่นด้วย เช่นนั้น เส้นทางมนุษย์น่าจะเป็นดินแดนที่แห้งแล้งและล้าหลังอย่างแน่นอน บิดามารดาของข้ากำลังรออยู่ในที่ใดที่หนึ่งแห่งดินแดนรกร้างไร้สิ้นสุดอย่างนั้นหรือ ติงห้าวอพลันสับสน หากอยู่ในดินแดนรกร้างไร้สิ้นสุดจริงๆแล้วเหตุใดติงหงเล่ยอจึงไม่กล่าวโดยตรง เหตุใดถึงใช้คำว่าเส้นทางมนุษย์เล่า เรื่องนี้มันแปลกเกินไปแล้ว บทที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า เส้นทางขุมนรก ขณะนี้ในบรรดาหกเส้นทางแห่งสังสารวัฏนั้น ติงห้าวอรู้จักเพียงเส้นทางขุมนรก เส้นทางผีหิวโหยและเส้นทางอสูรแต่เส้นทางสวรรค์เส้นทางเดรัจฉานและเส้นทางมนุษย์เขายังไม่ทราบว่าอยู่ที่ใดจากการคาดเดาครั้งก่อนแดนมงคลแห่งเทพเจ้าน่าจะเป็นเส้นทางแห่งสวรรค์และดินแดนไร้ขอบเขตคือเส้นทางมนุษย์ซึ่งอยู่ท่ามกลางเส้นทางแห่งคุณธรรมทั้งสาม แต่อย่างไรแล้วมันก็ยังดูไม่ถูกต้องนัก น่าเสียดายที่ติงหงเล่ยอใช้พลังปฐมภูมิศักดิ์สิทธิ์ไปจนหมดสิ้นแล้ว และไม่ได้ทิ้งข้อมูลใดๆเกี่ยวกับตำแหน่งของติงซึ่งงอไทนอและอวี่ชิงเฉิงไว้เลย ราวกับว่านางไม่ต้องการชี้นำติงห้าวอมากเกินไป เป็นเขาที่จะต้องค้นพบทุกสิ่งด้วยตนเอง เมื่อคิดมาถึงตรงนี้ติงห้าวอจึงพยายามไตร่ตรองต่อไป หากหยกของติงหงเล่ยอสามารถฟื้นคืนได้ ติงห้าวอนึกถึงหยกล้ำค่าแปลกประหลาดซึ่งเป็นร่างของติงหงเล่ยอ ซึ่งหาพบได้ยากยิ่งหากย้อนกลับไปเมื่อครั้งที่มารดาเขาได้รับหยกสมบัติโดยบังเอิญ นางจะสามารถสร้างร่างจำแลงลึกลับที่เต็มไปด้วยพลังเหนือธรรมชาติได้ อีกทั้งยังอัดแน่นไปด้วยพลังของเทพยุทธจากแดนมงคลแห่งเทพเจ้า เช่นนั้นอาจจะสามารถทำให้หยกล้ำค่าของติงหงเล่ยอนี้ฟื้นคืนชีพได้อีกครั้ง ดังที่ทราบแม้ร่างจำแลงลึกลับจะมีความแตกต่างระหว่างร่างหลักกับรอง แต่ในอีกแง่หนึ่งนางก็คือคนจริงด้วยบุคลิกที่เป็นอิสระ ดังนั้นติงหงเล่ยอและอวี่ชิงเฉิงจึงยังมีบุคลิกที่แตกต่าง อีกทั้งนางยังหยอกล้อติงห้าวอราวกับเป็นพี่หญิงใหญ่ สำหรับติงห้าวอแล้วติงหงเล่ยอได้รับความยกย่องจากใจเขาในฐานะครอบครัวมาตลอด เขาจึงยังเจ็บปวดกับการจากไปของนาง หากคราวหน้าได้พบกับเทพสงครามเหมันสวรรค์แห่งแดนเหนือ ข้าต้องขอคำแนะนำจากเขา เขาน่าจะทราบวิธีการขัดเกลาร่างจำแลงลึกลับนี่ ติงห้าวอพึมพำขณะพินิจพิเคราะห์ แต่น่าเสียดายที่ทุกสิ่งภายในเส้นทางผีหิวโหยล้วนแต่ผ่านไปรวดเร็วเสียจนไม่มีเวลาจะทำเช่นนั้น ก่อนที่จะมีคำถามอื่นๆเพิ่มเติมเทพสงครามเหมันสวรรค์แห่งแดนเหนือก็จากไปเสียแล้ว เมื่อนึกถึงเส้นทางผีหิวโหยติงห้าวอพลันนึกถึงหลี่ฉานหยางกับหลินซิ่นอีกครั้ง เรื่องราวของทั้งสองติงห้าวอไม่ได้บอกกล่าวมันกับผู้อื่น ประการแรกเขาไม่รู้จะกล่าวอย่างไรให้เหล่าสหายเช่น จางฝานและฟางเทียนอี้รู้สึกดีประการที่สองติงห้าวอยังต้องการความพยายามครั้งสุดท้าย เขาอยากทราบว่าตนเองจะสามารถจัดการกับพลังงานสุดท้ายของจิตสำนึกเพื่อฟื้นคืนชีพทั้งสองได้หรือไม่ อย่างน้อยเขาก็เป็นขั้นอมตะในอนาคตความแข็งแกร่งของติงห้าวอย่อมพัฒนาไปอีกขั้น และเขาจะเข้าสู่ขั้นอมตยุทธอันทรงพลัง บางทีเขาอาจเปลี่ยนแปลงอะไรได้ เมื่อคิดถึงสิ่งนี้ภายในใจของติงห้าวอก็กระตุกวูบเล็กน้อย เขากำลังตรวจสอบทะเลจิตสำนึก แต่เมื่อค้นพบบางสิ่ง เขากลับตื่นตระหนก อะไรกัน เหตุใดถึงหายไปได้ ภายในทะเลจิตสำนึกอันกว้างใหญ่วงแหวนสังสารวัฏศักดิ์สิทธิ์หกสี และไข่มุกสีทองลึกลับที่ได้รับมาจากสุนัขสามหัวยังคงอยู่ในนั้น ตลอดจนดาบมารและกระบี่สนิมก็อยู่ที่นี่ด้วยเช่นกัน อย่างไรก็ตามก่อนหน้านี้เขารวบรวมเศษเสี้ยวของสติหลี่ฉานหยางและหลินซิ่นเอาไว้ แต่สิ่งเหล่านี้กลับหายไปตั้งแต่เมื่อไรไม่อาจทราบได้ ติงห้าวอตกใจพร้อมกับเริ่มสำรวจทะเลแห่งจิตสำนึกอย่างระมัดระวัง ทว่าก็ไม่พบร่องรอย เป็นไปได้หรือไม่ว่าเศษเสี้ยวของสติทั้งสองได้สูญสลายไปโดยสมบูรณ์แล้ว ไม่อาจเป็นไปได้ ดังที่ทราบติงห้าวอเกรงว่าร่องรอยสุดท้ายของทั้งสองที่เหลือทิ้งไว้บนโลกใบนี้จะหายไป เขาจึงใช้สัมผัสเทพเจ้ารักษาจิตสำนึกทั้งสองนี้ให้ตื่นตัวอยู่เสมอ ซึ่งเป็นไปไม่ได้ที่จะสูญสลายไปภายในระยะเวลาอันสั้น แล้วปัญหามันอยู่ที่ใดเล่า ติงห้าวอครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งจากนั้นความสนใจของเขาก็หยุดลงที่จานสังสารวัฏศักดิ์สิทธิ์ ในบรรดาสิ่งประดิษฐ์ในทะเลแห่งจิตสำนึก มีเพียงจานสังสารวัฏศักดิ์สิทธิ์ที่เขายังไม่สามารถควบคุมได้อย่างเต็มที่ สิ่งประดิษฐ์ชิ้นนี้มักจะทำบางสิ่งที่ติงห้าวอไม่อาจควบคุม มีหลายครั้งที่มันสร้างปัญหาแม้แต่การคว้าอาหารจากปากของปีศาจร้ายเสียเยโว่ผู้หยิ่งผยองก็ยังกระทำมาแล้ว เป็นไปได้หรือไม่ว่า คราวนี้มันลอบกินเศษเสี้ยวจิตสำนึกของหลินซิ่นและหลี่ฉานหยาง ติงห้าวอรู้สึกตื่นตระหนกจนใจสั่น น่าขันหากมันกลืนกินเศษเสี้ยวของสติสัมปชัญญะจริงๆแล้วหลินซิ่นและหลี่ฉานหยางจะสามารถมีชีวิตเป็นอมตะได้อย่างไร แล้วคนผู้นี้เคยคายสิ่งที่มันกลืนเข้าปากไปแล้วหรือ ติงห้าวอแทบจะสติแตกดูเหมือนอีกฝ่ายจะทราบถึงอารมณ์ที่แปรปรวนรุนแรงของเขา จานสังสารวัฏศักดิ์สิทธิ์สั่นสะเทือน ก่อนมันจะเปล่งแสงแปลกประหลาดตรงกลาง และขยายใหญ่ขึ้นจนเกิดประตูแสงขนาดใหญ่แปลกตาหกบาน ซึ่งสูงกว่าสิบจ้างอและยังกว้างกว่าสองจ้างอ อะไรอีกละ เด็กหนุ่มตื่นตระหนก ประตูแสงบานหนึ่งปลดปล่อยแสงสว่างออกมาราวกับคลื่นขนาดยักษ์ภายในทะเลแห่งจิตสำนึก ติงห้าวอสัมผัสได้ถึงคลื่นกระหน่ำซัดเข้ามา ทันใดนั้น ทะเลแห่งจิตสำนึกกลับมืดมิดลงฉับพลันและหอบเอาร่างกายของเขาหายเข้าไปในเกลียวคลื่น เด็กหนุ่มไม่อาจควบคุมร่างกายได้จนถูกพัดพาเข้าสู่อุโมงค์ห้วงมิติ จะไปไหน เจ้าคิดสังหารเจ้านายของตนเองหรือไร ติงห้าวอแทบจะพูดไม่ออกเมื่อถูกจานสังสารวัฏศักดิ์สิทธิ์กระทำเช่นนี้ จากนั้นเขาก็หมดสติไป ผ่านมาเนิ่นนานหรืออาจเพียงแค่ชั่วครู่ สุดที่ใครจะรู้ เมื่อติงห้าวอสามารถมองเห็นทุกสิ่งที่อยู่ตรงหน้าได้อีกครั้ง เขาตื่นตระหนกในคราวแรกแต่สุดท้ายก็ผ่อนคลายลง เส้นทางสู่นรก คราวนี้จานสังสารวัฏศักดิ์สิทธิ์พาติงห้าวอลงสู่นรก เป็นสถานที่ที่ไม่ได้มาเนิ่นนานแล้ว นภาอันเต็มไปด้วยเมฆาดำมืดลอยต่ำ มีบรรยากาศแห่งความตายและความโดดเดี่ยวรายล้อม แรงกดดันประหลาดและแสงสลัวภายในดินแดนมืดมิดอันไพศาล สายธารกว้างใหญ่ไหลเชี่ยวกรากคลอเสียงโหยหวน ภูตผีมากมายดำผุดดำว่ายอยู่ในแม่น้ำ เส้นทางสู่นรกคราวนี้แตกต่างจากสองครั้งที่แล้วอย่างสมบูรณ์ สองคราวก่อนหน้านี้ติงห้าวอถูกส่งมาที่นี่ในรูปแบบของวิญญาณตอนหมดสติไป แต่คราวนี้เด็กหนุ่มตื่นตัวและถูกนำร่างกายสู่เส้นทางขุมนรกโดยตรง ดังที่ทราบว่าฐานการฝึกฝนของติงห้าวออยู่ในขั้นทักษะการต่อสู้แบบเส้นลมปราณคู่และหกจุด พลังการต่อสู้ของเขาใกล้เคียงกับเทพยุทธ์ระดับสูง หากมองหาผู้ที่สามารถเผชิญหน้ากับเขาได้ภายในหัวเมืองเหมันทางเหนือทั้งหมดแล้ว มีเพียงไม่กี่คนที่สามารถยืนหยัด แต่ว่าจารย์สังสารวัฏศักดิ์สิทธิ์กลับสามารถฉุดร่างของเขาเข้าสู่เส้นทางขุมนรกได้ง่ายดาย พลังเช่นนี้นับว่าน่าหวาดกลัวอย่างแท้จริง อีกนัยหนึ่งจารย์สังสารวัฏศักดิ์สิทธิ์ดูเหมือนจะไม่ถูกจัดอยู่ในสิ่งประดิษฐ์ศักดิ์สิทธิ์ แอลมันดูเหมือนจะเป็นสิ่งประดิษฐ์อมตะในตำนานเสียมากกว่า แรงกดดันลึกลับรอบตัวของมันยิ่งแข็งแกร่งขึ้นทุกวัน และตอนนี้ติงห้าวอไม่กล้าที่จะปฏิบัติต่อมันในฐานะสิ่งประดิษฐ์ธรรมดาอีกต่อไป เพราะดูแล้วมันน่าจะมีความคิดของตนเอง ติงห้าวอพยายามทำความเข้าใจ เด็กหนุ่มพบว่าตนเองยังคงมีความสามารถไร้ผู้เทียมทันเหมือนกับตอนที่มาเมื่อสองครั้งก่อน เพียงแค่นึกคิดเขาก็สามารถเดินทางได้หลายพันลี้ราวกับว่าเป็นเจ้าแห่งขุมนรกนี้ และควบคุมทุกสิ่งได้ตามต้องการ ฉินไก่วงหวังอยู่ที่ใด ติงห้าวอพึมพำ น้ำเสียงนี้มีพลังแห่งกฎเกณฑ์เจือปน มันดังไปในความว่างเปล่าของเส้นทางขุมนรกทั้งหมดทันที ครืน ชั่วเวลาถัดมาเกิดเสียงคำรามดังสนั่นจากบนท้องฟ้า เมฆามืดดำสั่นไหวสะท้านไปทั้งโลกราวกับว่าจะพังทลายลง ลำแสงสีเงินวูบไหวงดงามและทั้งหมดพุ่งเข้าหาติงห้าวอในทันที ก่อนจะหยุดลงตรงหน้าเขาปรากฏเป็นร่างแข็งแกร่งสวมชุดเกราะสีเงินใบหน้าเผยความสัตย์ซื่อและน่านับถือ ฉินไก่วงหวังเคารพท่านอาจารย์ อีกฝ่ายคุกเข่าลงข้างหนึ่งด้วยท่าทางตื่นเต้น ความยินดีเผยออกผ่านใบหน้าเขาคือคนแรกในสิบหอแห่งยมราชซึ่งได้รับการแต่งตั้งให้เป็นนักบวชโดยติงห้าวอ จนกลายเป็นฉินไก่วงหวัง ลุกขึ้น ทันทีที่ติงห้าวอยกมือมีพลังงานอ่อนโยนยอกร่างของคู่สนทนาขึ้น เด็กหนุ่มสังเกตโดยรอบอย่างระมัดระวัง และพบว่าความแข็งแกร่งของฉินไก่วงหวังได้พัฒนาไปอีกขั้นแล้วนับตั้งแต่ครั้งล่าสุดที่จากไป เวลานี้เขาหยุดอยู่ที่ขั้นครึ่งก้าวสู่เทพยุทธ์ ร่างไร้ตัวตนของเขาแข็งแกร่งขึ้นอย่างต่อเนื่องไม่ต่างจากผู้ฝึกยุทธมนุษย์ทั่วไป เมื่อมองดูสถานการณ์ปัจจุบันการฝึกฝนของฉินไก่วงหวังนับว่าราบรื่น ร่างของฉินไก่วงหวังไม่สามารถปกปิดสิ่งใดต่อหน้าติงห้าวอได้ เด็กหนุ่มมีสายตาเฉียบคมส่วนแส้สายฟ้าที่ติงห้าวอเคยมอบให้กับฉินไก่วงหวังก็ได้รับการขัดเกลาโดยสมบูรณ์ ตอนนี้มันหลอมรวมเข้ากับร่างกาย ดูดซับพลังกฎเกณฑ์แห่งฟ้าดินจนกลายเป็นพลังอันแข็งแกร่ง ซึ่งสามารถคุกคามเทพยุทธระดับกลางได้อย่างง่ายดาย สิ่งนี้ทำให้ติงห้าวอประหลาดใจ ความแข็งแกร่งของคนตรงหน้าเติบโตเร็วกว่าเขาเสียด้วยซ้ำ นี่คือเรื่องที่คู่ควรแก่การประหลาดใจอย่างแท้จริง อย่างไรก็ตามในไม่ช้าติงห้าวอก็ตระหนักถึงบางสิ่ง ประการแรกฉินไก่วงหวังนั้นเป็นเทพยุทธโบราณ และเขาได้รักษาจิตวิญญาณของตนเองเอาไว้ ด้วยการฝึกฝนแห่งภูตผีเขาจะค่อยๆฟื้นฟูความแข็งแกร่งในอดีตขึ้นมาอีกครั้งในเส้นทางขุมนรก แต่เกรงว่าหลังจากออกจากขุมนรกแห่งนี้แล้ว ฉินไก่วงหวังและแส้สายฟ้าจะไม่ได้มีพลังเช่นนี้อีกต่อไป ท่านอาจารย์ไม่ได้มาที่นี่นานนัก และเวลานี้เส้นทางขุมนรกก็ใหญ่โต ทุกสิ่งอย่างล้วนพัฒนาตามวิสัยทัศน์ของท่านอาจารย์ทั้งสิ้น ภูตผีทั้งหมดถูกบันทึกลงในบันทึกข้ารับใช้ผีขอรับ ฉินไก่วงหวังรายงานอย่างนอบน้อม ติงห้าวอยิ้มพร้อมพยักหน้าอย่างพอใจ ทั้งสองก็พุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้าเหนือแม่น้ำแห่งการหลงลืม คันช่องแห่งกรรมตั้งตระหง่านอยู่บนที่สูง สาดลำแสงศักดิ์สิทธิ์ลงมายังแม่น้ำแยกความดีชั่ว มันจำแนกภูตผีออกเป็นสายน้ำต่างๆก่อนล่องลอยไปลับสายตาซึ่งเหนือคันช่องแห่งกรรมมีภูตผีชุดดำนับพันกำลังทำงานตลอดทั้งวันและคืน เหล่านี้คือวิญญาณดีภายใต้อำนาจของฉินไก่วงหวัง จากภูตผีเร่ร่อนในสุดท้ายได้ฝึกฝนตามวิธีการของพวกเขา ทั้งหมดสามารถออกจากห้วงแห่งความทุกข์ทรมานภายในขุมนรก หากเทียบกับเหล่าภูตผีที่อยู่ในแม่น้ำแห่งการหลงลืม ไม่อาจทราบได้เลยว่าพวกเขาโชคดีกว่าตั้งกี่เท่า ช่วงเวลานี้จำนวนภูตผีที่แหวกว่ายอยู่ในแม่น้ำแห่งการหลงลืมยังคงเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง และมีภูตผีนับพันตัวต้องทำงานตลอดเวลา เช่นนี้พวกเขาจึงไม่สามารถเสร็จสิ้นการพิจารณาความดีความชั่วได้ ผู้ใต้บังคับบัญชาต้องการไปที่ต้นกำเนิดของแม่น้ำแห่งการหลงลืมเพื่อตรวจสอบต้นตอของปัญหา แต่ด้วยระดับการฝึกฝนของผู้ใต้บังคับบัญชาในปัจจุบัน ไม่อาจกระทำเช่นนั้นได้ ฉินไก่วงหวังกล่าวรายงาน เจ้าไม่จำเป็นต้องตรวจสอบเรื่องนี้ ติงห้าวอพยักหน้าและกล่าวว่านรกนั้นเกี่ยวข้องกับวงแหวนสังสารวัฏศักดิ์สิทธิ์ และความลึกลับของจานสังสารวัฏศักดิ์สิทธิ์ก็ยังไม่ชัดเจนนัก สำหรับเด็กหนุ่มแล้วแม้ว่าตอนนี้ฉินไก่วงหวังจะพัฒนาความแข็งแกร่งไปอย่างรวดเร็ว แต่ท้ายที่สุดอีกฝ่ายเป็นเพียงสิ่งมีชีวิตในขุมนรกที่ติดอยู่ในพลังแห่งกฎเกณฑ์ของโลกใบนี้ เป็นไปไม่ได้ที่ราชาเจียงจะออกไปสำรวจต้นกำเนิดบางสิ่ง เมื่อเร็วๆนี้มีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ติงห้าวอกล่าวถาม ฉินไก่วงหวังกล่าวตอบ ข้ากำลังจะรายงานต่อท่านอาจารย์พอดี ว่าวันนี้เกิดเรื่องแปลกประหลาดขึ้นในเส้นทางขุมนรก